สวัสดีครับพบกับช่อง garfilalil กันอีกแล้วนะครับผมไม่ได้เจอกันนานนะฮะสำหรับช่องเราวันนี้ผมก็มีคีย์บอร์ดมารีวิวกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดจากทาง ajazz นะครับรุ่น AK871 ครับใช่แหละมันคือคีย์บอร์ด Mechanical ที่เรารู้จักกันนะครับแต่สเปคของมันเนี่ยเมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวซึ่งนี่เนี่ยมันคือคีย์บอร์ดราคา 749 บาทที่เป็นแบบไร้สายนะครับสามารถใช้งานได้ทั้ง Wireless 2.4 GHz และ Bluetooth ใช้งานได้ถึง 2 เครื่องด้วยกัน ซึ่งรวมแล้วก็จะเป็น 3 device นะ ก็คือเราสามารถใช้งานได้ทั้งบน PC ทั้งโทรศัพท์ แล้วก็ทั้งแท็บเล็ตได้ในเวลาพร้อมๆกัน แล้วก็ในคีย์บอร์ดตัวเดียวด้วย พอผมพูดแบบนี้แล้วเนี่ยพวกคุณอาจจะมีคำถามนิดนึงว่า เอ๊ะ แล้วมันใช้สายได้หรือเปล่า ใช่ครับ ใช้งานกับสายไม่ได้ แล้วมันจะชาร์จยังไงล่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้พลังงานจากตัว USB นะครับผม แต่ว่าใช้พลังงานจากถ่าน 3A เพียง 2 ก้อนเท่านั้น ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะผมสำหรับสายที่แบบว่าขี้เกียจชาร์จแบตเนี่ย แล้วก็เหมาะมากนะผมสำหรับคนที่ต้องการคีย์บอร์ดแบบ Mechanical ที่ใช้ถ่านแบบนี้ อยากลองเปลี่ยน feel จากที่คีย์บอร์ดแบบไร้สายแบบราคาหลักร้อยพวกนี้มันจะมากับปุ่มยางใช่ป่ะ แต่นี้เนี่ยใช้ถ่านแล้วก็ยังสามารถได้ feel แบบ Mechanical แบบว่าปัจจุบันที่เขาใช้กันนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้แบบดีเยี่ยมมากๆเลยแต่ที่เขาเคลมไว้นะผมตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 6 เดือน ฟังไม่ผิดผม 6 เดือน ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมว่ามันอาจจะไม่ถึงแหละ อาจจะประมาณแบบว่า 5 เดือนอาจจะหมดก่อนก็ได้ ใครจะไปรู้หรือว่าอาจจะมากกว่า 6 เดือนก็เป็นไปได้ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนเลย ซึ่งก็ถือว่านานจนลืมแน่ๆครับผมกลับมาที่รูปลักษณ์ของมันนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดแบบ Form Factor 80% หรือว่า TKL 10 Keyless นั่นแหละนะ คือจะตัดในส่วนของ Numpad ออกไปนะครับ แต่ว่ายังคงของ Row เอาไว้ให้ใช้งานอยู่ แล้วก็ปุ่มอื่นๆแบบว่าครบถ้วนเลยทั้งตัวลูกศรอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่ แต่ว่าดูนี่ครับผม ดูแบบนี้อาจจะแบบธรรมดา two-tone แบบนี้นะ แต่ว่า นี่ครับเขามี keycap มาให้ด้วย คิดดูนะ ในราคานี้เนี่ยมี keycap แถมให้ด้วยนะครับผม ซึ่งจริงแล้วมันมีมากกว่านี้นะ มันจะมีตัว Arrow ด้วย แต่ว่าผมขี้เกียจใส่ ถือว่า ajazz เนี่ยใจดีมากๆเลยนะ ที่แถมตัว keycap มาให้นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีแถมให้ทั้ง 3 สีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีตัวนี้ Blue Island หรือว่าจะเป็น White Tea แล้วก็อีกสีนึงก็คือ California Sunset นะครับผม มีแถมมาให้ในกล่องทั้งหมดเลย สำหรับตัววัสดุของตัว Keycap นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ ABS Double Shot นั่นเองนะซึ่งตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยหายห่วงได้เลยนะครับผมว่ามันจะเลือนรางหรือเปล่านะฮะมีโอกาสเลือนรางได้น้อยมากๆนะครับผมซึ่งมันเป็น Double Shot แบบนี้มันคงทนโคตรๆเลยแต่สำหรับตัวภาษาไทยนะผมต้องยอมรับว่าตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่เลือนรางได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบเขาเลเซอร์มานะเขาไม่ได้เป็นแบบ Double Shot มาเหมือนตัวภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วแต่ความชอบแล้วกันเนาะผมเชื่อว่ามันไม่ได้เลือนรางง่ายขนาดนั้นนะครับผมไม่ใช่แค่นั้นนะเขายัง mod ตัวโฟมมาให้ด้วยนะครับผมคิดดูแล้วกันหลักร้อยมี mod โฟมมาให้อะอันเนี้ยส่วนตัวผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับผมสำหรับคีย์บอร์ดราคาหลักร้อยที่เขา mod มาให้แบบนี้นะไม่พอนะมันยังมีกรอบแม่เหล็กด้วยทุกคน คืนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากเปลี่ยน feel ของตัวคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าในเรื่องของการทำความสะอาดอะไรพวกนี้ก็ถือว่ามันจะทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะครับผม เนี่ยเปลี่ยน feel แล้วเบื่อๆก็ใส่กรอบกลับไปเหมือนเดิม เกินไปแล้วส่วนในเรื่องของด้านหลังของบอร์ดนะครับผมก็จะมีตัวสวิตช์ตรงนี้เปิดปิดได้แล้วก็ตัวใส่ถ่านและมีที่ตั้งขาตั้งแบบนี้มาให้เพิ่มได้1ระดับด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญเลยมีที่เก็บ receiver มาให้ด้วยบางตัวราคาหลักพันยังไม่มีเลยนะ มาถึงในส่วนของสวิตช์กันบ้างนะครับผมสวิตช์ของตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นของทาง ajazz เลยนะครับมีให้เลือกระหว่าง Blue Switch แล้วก็ Red Switch ด้วยกันซึ่งตามสเปคแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน Hot Swap ได้นะครับผมเราสามารถใช้ที่ดึง Keycap กับที่ดึงสวิตช์เปลี่ยนได้เลยแล้วเขามีตัว Spare Switch แถมมาให้ถึง2ตัวด้วยกันนะครับผมซึ่งเราเลือก Blue ก็จะได้ Blue มา2เลือก Red ก็จะได้ Red มา2ด้วยกันแต่ขอนิดนึงนะครับผมแต่ที่ผมลองดูแล้วเนี่ยมัน ถอดไม่ได้อะ มันถอดยากมากเลยซึ่งจากที่ผมลองแงะตัวบอร์ดดูแล้วเนี่ยก็คือเห็นเขาบัดกรีมาด้านหลังผมก็ ไม่กล้าถอดแล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะมันมีตัวที่บัดกรีแล้วมันสามารถถอดได้ด้วยเว้ยแบบราคา budget อย่างนี้เหมือนกันนะแต่ว่าสำหรับตัวเนี้ยผมลองแล้วเว้ยมันเสี่ยงสวิตช์แตกมากเลยนี่เนี่ยสำหรับใครที่ผ่านมาดูนะผมแล้วสามารถดึงสวิตช์ได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้แล้วกันว่ามันถอดได้จริงๆนะช่วย confirm ให้หน่อยซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยก็สำหรับใครที่ไม่ได้รู้อะไรเลยนะก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะให้มันเดิมๆแบบนี้แหละสำหรับเสียงกดของมันนะผมเดี๋ยวผมจะให้ฟังท้ายคลิปแล้วกันนะเห็นชมกันมาเยอะแล้วสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะผมเรามาดูจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งแล้วกันผมว่าบางคนน่าจะสังเกตมาสักพักแล้วแหละนั่นก็คือคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่มีไฟครับผม ใช่ฮะมันไม่มีไฟเนี่ยก็เป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีในเวลาเดียวกันนะครับผมนี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้แบบโคตรยาวนานนะฮะจริงแล้วมันใช้พลังงานแค่การส่งสัญญาณไร้สายแค่นั้นแล้วก็การส่งสัญญาณในการกดของเราแค่นั้นเองสายไฟ RGB เนี่ยอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับผมแต่ว่าสายทำงานยาวๆไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์อะไรเนี่ยฟอนต์มันก็ชัดอยู่แล้วก็ ไม่ต้องสนใจป่ะ ตัว Anti Ghosting ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ แต่ว่ารองรับเพียงแค่ 19 ปุ่มเท่านั้นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการใช้งาน มันจะมีสักกี่คนเชียวที่มันแบบว่าใช้ 16 19 ปุ่มพร้อมกัน ถูกป่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงกดของมันนะครับผมขอสรุปสั้นๆหน่อยละกันว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เหมาะกับใคร คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการคีย์บอร์ดไร้สายนะครับ แล้วก็อยากได้ feel ที่เป็นแบบว่า Mechanical Keyboard อยากเปลี่ยน feel บ้างที่แบบเดิมเคยใช้ปุ่มยางมาโดยนานนะครับผมนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลย ใช้งานได้ยาวนานมากๆด้วย ไม่ต้องคอยมาชาร์จแบตผ่าน USB นะครับผมเหมือนที่ปัจจุบันนี้เขามีกันนะ แต่ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพกไปไหนมาไหนนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยนะ ประมาณ 900 กรัมเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ได้ต้องการซอฟต์แวร์ในการปรับแต่ง macro อะไรใดๆนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ไม่มีซอฟต์แวร์นะ และอยากได้ feel ที่แบบว่ามีการ mod มาเล็กๆน้อยๆ หรืออยากไปลอง mod เพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถทำได้โดยง่ายนะครับผม มีโฟมมาให้ หรือเราอาจจะสามารถเทป mod ลงไปได้เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าชอบคีย์บอร์ดตัวนี้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม เป็นลิงก์ของทางร้านคีบิตนะครับผม เป็นร้านที่แบบว่าเชื่อถือได้นะครับผม ร้านใหม่เพิ่งเปิดเลยนะฮะ ไปเยี่ยมชมเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะออกมาทำคลิปรีวิวให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย